โอเคครับผม โอเคครับผมบันทึกแล้วเนาะสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงนะครับทำนายดวงสำหรับชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่ยังติดตามรับชมรับฟังอนุชาอยู่นะครับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่4แล้วนะครับที่อนุชาทำคลิปทำนายดวงออกมาบน YouTube นะครับแล้วก็คือขอบคุณมากสำหรับคำติชมมานะครับแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับอนุชาเนี่ยมาบ้างหายบ้างมาบ้างหายบ้างนะครับก็ยังมี คนที่ยังติดตามอยู่นะครับถามไถ่มาว่าทำไมมาให้หายไปนานจัง ขอบคุณจริงๆนะครับเนื่องจากอนุชาเนี่ยต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับคืออนุชาไม่ได้มา ทำนายดวงบน YouTube อย่างเดียวก็ต้องไปทำมาหากินอย่างอื่นด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณจริงๆที่ยังติดตามอยู่นะครับ วิจารณญาณนะครับวิจารณญาณในการรับฟังคำทำนายสำคัญที่สุดนะครับ หมอดูนะครับคำทำนายดวง ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้กำหนดชีวิตเรานะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้หมอดูคำทำนายและก็ดวง มันไม่ได้กำหนดชีวิตเรา แต่เราเองต่างหากเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเองนะครับด้วย การตัดสินใจโดยตัวเองด้วยขาของตัวเองและด้วยการลิขิตชีวิตตัวเอง ไม่ใช่หมอดูมาลิขิตชีวิตให้เราจากลมปากของเขาหรือจากคำทำนายของเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด รวมถึงอนุชาก็เช่นกันนะครับอนุชาเนี่ยก็ เหมือนกับว่ามาเล่าดวงดีกว่าเนาะเล่าดวงแล้วก็ทำนายดวงในเบื้องต้นคือไม่อยากให้เชื่อนะครับแต่อยากให้รับฟังโดยการใช้วิจารณญาณถ้าอะไรมันดีก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจถ้าอะไรที่มันฟังแล้วมันไม่เข้าหูรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไงว่า เราเองเป็นคนลิขิตชีวิตตัวเราเองไม่ใช่หมอดูหน้าไหนมาลิขิตชีวิตให้เรานะครับเราเองต่างหากกำหนดชีวิตตัวเอง ฟังแบบขำๆฟังแบบสนุกสนุกเพลินๆก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสเนาะโอเคครับ ดวงปี 64ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 64สำหรับชาวราศีตุลชาวราศีตุลเนี่ยลองสังเกตตัวเองหรือยังนะครับจำได้ไหมนะครับจำคลิปเก่าได้ไหมที่อนุชาเคยทำนายไว้ว่า หลังจากช่วงโควิดเนี่ยหลังจากช่วงมิถุนากรกฎามิถุนากรกฎาปี 63เป็นต้นมาเนี่ยราศีที่จะเริ่มฟื้นตัว ก็คือราศีตุลมีราศีตุลผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมอยู่ในนั้นด้วย แต่ชาวราศีตุลบางท่านเนี่ยกลับรู้สึกว่าเฮ้ย ก็เหมือนกับการเริ่มฟื้นตัวจริงๆแต่ว่ามันเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้าง กระอักกระอ่วนหน่อยนะครับซึ่งอนุชาก็ทำนายเอาไว้แล้วนะครับไม่เชื่อก็ลองไปดูในคลิปเก่าดูนะในคลิปที่ เขียนว่าราศีที่จะฟื้นตัวหลังโควิดอ่ะลองไปหาดูขี้เกียจผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคลิปไหนแต่ลองไปหาดูแล้วกันนะ ราศีตุลเนี่ยจะฟื้นแบบกระอักกระอ่วนแต่ว่าก็ เหมือนกับต้นร้ายปลายดีในช่วงไตรมาสสุดท้ายของช่วง ปี63เนี่ยมันจะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่ทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยผู้ที่เกิดในเดือนตุลาเนี่ยเหนื่อยลำบากหรือว่ามีอะไรบางอย่างต้องชะงักลงหรือว่า มีปัญหาชีวิตบางอย่างทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับ ทั้งเรื่องเงินด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดมันมีช่วงฟื้นในช่วงประมาณ พฤศจิกา ปลายพฤศจิกาเป็นต้นไปเข้าสู่เดือนธันวานะครับชาวราศีตุลเนี่ยจะเริ่มฟื้นขึ้นมาแต่ในช่วงระยะเวลาประมาณ ตุลาเนี่ย ช่วงเดือนเกิดตัวเองเนี่ยมันมีเรื่องยุ่งๆหลายอย่างนะครับก่อนหน้านั้นมันก็มีเรื่องยุ่งๆหลายอย่างอยู่ พอย่างเข้าสู่ปี64พอเริ่มเข้าสู่ต้นปี64เนี่ย เหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มค่อยๆดีขึ้นแต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นแบบเต็มตัวเต็มที่ช่วงมกรากุมภาเนี่ยมันยังเหมือนกับ พักฟื้นแล้วก็ได้กลับมาปรับตัวปรับใจกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าคุณจะทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเขาหรือแม้กระทั่งประกอบอาชีพส่วนตัวก็ตามปี64ในช่วงมกราขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ง่ายนะครับมันยังมีเรื่องจุกจิกมันยังมีเรื่องลำบากมันยังมีเรื่องอึดอัดอยู่นะครับแม้กระทั่งคุณได้กลับมาประกอบอาชีพเดิมแล้วหลังจากโควิดหรือว่า เป็นข้าราชการก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม ก็ยังเจอเรื่องจำเจเหมือนเดิม มันจะสนุกแค่ช่วงต้นปีที่ได้ฉลองปีใหม่กับครอบครัวแล้วก็ฉลองปีใหม่กับหน่วยงานมันจะสนุกอยู่แค่นั้นเองแต่หลังจากนั้นในช่วงมกราเป็นต้นมาเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยผู้ที่เกิดในเดือนตุลาเนี่ยมันก็จะเจอเรื่องเบื่อหน่ายเหมือนเดิมเจอเรื่องเซ็งๆเหมือนเดิม อาชีพอื่นก็เช่นกัน ธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันก็จะเจอเรื่องเบื่อหน่ายเจอเรื่องที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงกุมภาไปเนี่ยแล้วก็ โดยรวมเลยนะโดยรวมเลยแล้วกันว่าหลังจากกุมภาไปแล้วเนี่ย อะไรหลายๆอย่างมันก็เริ่มที่จะ ปรับดีขึ้นแต่น้ำหนักของเรื่องดีๆอ่ะผมบอกตรงๆเลยนะในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีตุลเนี่ยในปี64เนี่ย มันยังไม่ได้ดีมาก ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับมันยังไม่ถึง 60 ด้วยซ้ำนะครับเรื่องโดยรวมในเรื่องการงานเรื่องธุรกิจเนี่ยมันยังไม่เต็มร้อยมันยังมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ต้องค่อยๆปรับไปค่อยๆสู้ไปค่อยๆอดทนไปนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเนี่ยไพ่การโยกย้ายปรับเปลี่ยนในหน่วยงานในที่ทำงานยังไม่ชัดเจนนักแต่ถ้าคุณได้รับการโยกย้ายปรับเปลี่ยนจริงๆวาสนาคุณถึงจริงๆเนี่ย ผมก็เชื่อว่าการปรับเปลี่ยนของคุณเนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกกระท่อนกระแท่น บางคนอาจจะโชคดีได้ย้ายกลับบ้านบางคนอาจจะโชคดีได้ย้ายหน่วยงานได้ย้ายที่ทำงานได้ย้ายสำนักงานได้ย้ายแผนกได้ย้ายงานเปลี่ยนงานไปเลยอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่มันเป็นการเปลี่ยนที่กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นในที่นี้อาจจะเป็นการ ที่บางทีคุณอาจจะไม่ต้องการโยกย้ายอ่ะแต่ว่าคุณก็ต้องไปเพราะหน้าที่การงานมันบีบบังคับหรือว่ามันมี งานตำแหน่งนี้ว่างพอดีหรือบางทีคุณอยากจะไปเพราะตั้งใจอยู่แล้วอยากจะไปอยากจะย้ายกลับบ้านอยากจะย้ายไปทำงานที่นี่เบื่อที่นั่นเบื่อตรงนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน คือมันก็เหมือนกับการย้ายโดยที่เราเนี่ยย้ายไปโดยความไม่สบายใจ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ อยากย้ายไปอยู่ตรงนี้คือฉันไม่อยากจริงๆฉันก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนหรอกแต่ว่าฉันเบื่อที่นี่ฉันเบื่อคนฉันเบื่องาน และบางคนก็ มีความประสงค์อยากจะย้ายจริงๆแต่พอย้ายไปเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างปรับเปลี่ยนทั้งที่อยู่หาที่อยู่ใหม่หาเพื่อนใหม่เจองานใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆที่บางทีเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการปรับ แล้วมันก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงนะครับ ครึ่งปีแรกของราศีตุลเนี่ย มันเหนื่อย ใช้คำว่าเหนื่อยดีกว่าเนาะใช้คำว่าเหนื่อย อาจจะมีท้อบ้างแต่อย่าถอยนะครับจำไว้นะครับประโยคนี้ผมได้ยินมาจากพี่กบไมโครนะครับ เขามือกีตาร์เนาะเขาสอนว่าเวลาเล่นกีตาร์เนี่ย มันอาจจะเหนื่อยบ้างมันอาจจะท้อบ้างเวลาที่เราไม่ได้ดั่งใจใน บางเพลงที่เราแกะ แต่ท้อได้แต่ห้ามถอยประโยคนี้ผมจำมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ท้อได้แต่ห้ามถอยนะครับ ซึ่ง ผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจว่า ปี64เนี่ย หลังจากผ่านช่วง ครึ่งปีแรกไปแล้วเนี่ยน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลบ้างแต่อย่าเพิ่งท้อนะฟังตรงนี้แล้วคิดว่าโอ้โหไอ้ห่า ต้องรอถึงครึ่งปีเชียวเหรอ ไม่ต้องกลัวบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยผมเปิดไพ่ออกมาเนี่ยมันมีไพ่ดีขึ้นมาอยู่ประมาณใบสองใบ ซึ่งเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง การงานที่ได้รับการสนับสนุน บางทีเนี่ยถ้าคุณท้อถ้าคุณเหนื่อยถ้าคุณ อับจนจริงๆในเรื่องการงานหรือธุรกิจ ที่มันติดขัดมันมีปัญหาเนี่ย เชื่อเถอะว่าถ้าจนแล้วจนรอดจริงๆเนี่ยมันจะมีคนที่คุณจะสามารถพึ่งพาได้อาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นผู้อาวุโส อาจจะเป็น อะไรก็ตามแต่ที่เขาใหญ่กว่าคุณน่ะหรือว่าที่เขามีอานุภาพเหนือกว่าคุณ อย่างถ้าสมมตินะถ้าคุณมองว่าเฮ้ย มันจะมีใครมาช่วยกูได้อีกถ้าสมมติประกอบธุรกิจส่วนตัวนะ มันจะมีใครช่วยกูได้อีกกูทำของกูคนเดียวมาตั้งนานแล้วลงทุนก็ลงทุนคนเดียวทำอะไรคนเดียวหมดทุกอย่างพ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้ว สมมตินะอันนี้สมมติ กูทำคนเดียวแล้วใครจะมาช่วยผู้ใหญ่ที่ไหนผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมากกว่าคุณหรือว่าทำธุรกิจในแนวทางเดียวกับคุณแล้วคุณรู้จักเขาเขาให้คำปรึกษาแนะนำหรืออาจจะหมายถึง กลุ่มทุนหน่วยงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอะไรที่จะมา support คุณได้อย่างเช่นธนาคารถ้าธุรกิจคุณกำลังแย่กำลังยุ่ง ธนาคารเขาก็ใหญ่กว่าคุณธนาคารเขาก็มีทุนหนากว่าคุณคุณอาจจะไปทำเรื่องกู้ทำเรื่องขอยืมทำเรื่องหยิบยืมมาเพื่อต่อยอดธุรกิจคุณกู้คือก็พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเราก็คือไปกู้เขาแหละคือไปกู้เขาไปขอสินเชื่อขออะไรพวกนี้ แล้วมีแนวโน้มที่จะได้รับการสนับสนุนเพราะไพ่การเงินเนี่ยมันค่อนข้างโอเคไพ่การเงินเนี่ยดีนะคือผมเห็นไพ่การงานเนี่ยมันเหนื่อยแต่ไพ่การเงินเนี่ยก็ยังทำให้คุณรู้สึกชื่นใจอยู่บ้างเพราะไพ่การเงินเนี่ยแม้จะไม่เด่นมากแต่ก็มีไพ่ดีๆที่เยอะที่ดีเยอะกว่าไพ่การงานตีซะว่าถ้าไพ่การงานมี5ใบเนี่ย เหนื่อยไปละ3ใบ เหลือ2ใบรอดอย่างน้อยคือก็เห็นนะว่ามันเหนื่อยมากกว่าไงแต่ไพ่การเงินนะถ้ามี5ใบไพ่การเงินมันดีไปสัก2ปานกลาง1แล้วก็ อึดอัดบ้าง1แล้วก็อีกใบหนึ่งก็ เอาถั่วเฉลี่ยไปบ้างประมาณปานกลางเหมือนกันนะครับคือเอารวมๆคือไพ่การเงินเนี่ยมันยังดูดีกว่าไพ่การงาน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ย งานเหนื่อยแค่ไหนเงินก็ยังพอไปรอดอยู่กำไรก็ยังพอมีหรือว่ายังพอหมุนยังพอเอาตัวรอดไปได้ถ้าจะทำธุรกรรมทางการเงินจะกู้หนี้ยืมสินใครดูก่อนว่าปีตัวเองอ่ะเป็นปีชงหรือเปล่า จริงๆอะผมก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยอยากจะให้เชื่อเรื่องปีชงนะแต่ว่าจะไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะว่า ศาสตร์เนี่ยมันอยู่มานานแล้วจะชงหรือไม่ชงมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเนาะคืออยู่ที่ตัวเราเองว่าจะปกป้องดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหนหรือว่า save ตัวเองได้มากแค่ไหนหรือว่า ทำตัวเองให้ เสี่ยงน้อยแค่ไหน เนาะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นปีชงเนี่ยแล้ว คิดจะทำการใหญ่คิดจะกู้เงินธนาคารมาลงทุนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ต้อง ดูทิศทางลมก่อนแต่ถ้าคุณไม่ชงปีนี้นะถ้าคุณไม่ชงเนี่ยแล้วไพ่การเงินเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไรหรือว่าจะทำกิจการอะไรเนี่ย ถ้าทุนไม่พอเนี่ยอย่างที่ผมพูดไงมีผู้ใหญ่ support ลองคุยกับธนาคารดูลองคุยกับสินเชื่อดูผมว่าคุณน่าจะได้รับการอนุมัติในช่วงต้นปีหรือว่าในช่วงครึ่งปีแรก ส่วนผู้ที่ทำงานข้าราชการ เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มีนะครับคุณพยายามเข้าหาเขาเข้าไว้แต่อย่าเข้าหาในแนวทางเลียนะครับเข้าหาโดยการทำงานแสดงผลงานให้เห็นนะครับแล้วก็นำเสนอผลงานหรือว่า เชื่อเถอะว่าฟ้ามีตาถ้าคุณตั้งใจทำงานน่ะ เขาก็ต้องเห็นความสามารถของคุณแต่อย่าลืมที่ผมพูดไว้ว่าบางทีเนี่ยเรื่องการงานนะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณเบื่อหน่ายให้คุณเซ็งให้คุณลำบากใจอยู่ เพราะฉะนั้นสู้ๆหน่อยกว่าจะมีคนเห็นผลงานคุณกว่าจะมีคนสนับสนุนคุณน่ะคุณก็ต้องเหนื่อยแต่มันต้องมีนะครับมันต้องมีใครสักคนนะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงครึ่งปีแรก นะถ้าคุณอยากปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรก็ตามแต่นะมันต้องมีคนมาดึงคุณออกจากนรกดึงคุณออกจากจุดที่คุณเบื่อหน่ายแต่คุณต้องแสดงตัวให้เขาเห็นด้วยว่าฉันเบื่อตรงนี้ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ฉันอยากย้ายทีมนะเนาะเนาะถ้าสมมุติว่า คือ ยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นนักบอลเนี่ยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ฉันอยากย้ายคุณต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณอยากจะไปไม่ใช่ว่าคุณอยู่เงี้ยเช้าชามเย็นชามอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งเกลียดคุณไปใหญ่เลยคือเขาก็อยากจะดองคุณไว้อยู่ที่เก่าอยู่อย่างเงี้ยให้คุณเบื่อไปแต่คุณแสดงศักยภาพให้เห็นว่าเฮ้ยฉันมีความปรารถนาว่าฉันมีศักยภาพที่น่าจะไปได้ไกลกว่าจุดนี้ จุดที่ฉันเคยอยู่เนาะโอเคนะครับ โดยภาพรวมนะประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีตุลขอบคุณมากครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับอนุชาเป็นหวัดอนุชาไม่ค่อยสบาย โทษทีนะครับ เพิ่งไปหาหมอมา เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับฟังจนจบนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือว่าคลิปพบกันใหม่เมื่อมีโอกาส ขอบคุณครับสวัสดีครับ